ค่ะ องค์หลวงปู่ท่านได้พูดถึงผู้รู้ไว้นะคะว่า หนึ่งเราจะต้องรักษาพระไตรสรณคมให้แน่นหนา ให้ตลอดชีวิตรักษายังไงก็คือการรักษากาย รักษาวาจาใจให้บริสุทธิ์ แล้วก็อย่าลืมตัวนะคะ เอาใจนี่แหละเป็นผู้รู้ ให้พิจารณากายใจนี้ให้รู้แจ้ง ใจเป็นต้นเหตุ เอาใจนี่แหละเป็น ผู้เห็น เอาใจนี่แหละเป็นผู้ละ เอาใจนี่แหละเป็นผู้วาง เอาใจนี่แหละเป็นผู้ถอน ถอนทุกสิ่งทุกอย่าง ถอนกิเลส ถอนตัณหา ถอน โทสะโมหะที่มีอยู่ในใจนี่แหละ ละให้ได้ ใจนี่แหละ แล้วก็เอาศีลนี่แหละเป็นตัวนำนะคะ ให้ออกผล ศีล ก็คือการนำความชั่วออกจากกายวาจาใจของตน นำความผิดออกจากกายวาจาใจของตน เอาใจเป็นที่ตั้งของมรรคนะคะ เป็นหนทางที่จะทำให้ทุกข์ทั้งหลายสิ้นสุดไป เช่นเดียวกับสติ มีสติแล้วก็ใจที่ผ่องใส เบิกบาน ไม่หลงไม่ลืม คิดอย่างไรขึ้น มักจะดับลงไปพร้อมกับความคิดที่เกิดขึ้นนั้น นึกขึ้นตัวสติจะต้องรู้ สำคัญที่สุดก็คือตัวสตินะคะ สิ่งต่อไปก็คือในเรื่องของการตัณหานะคะ เปรียบเสมือนแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเล ไม่รู้จักเต็มสักที อันนี้แหละ ยากนะ ถ้าเราตัดตัณหามันได้ ต้องทำความพอให้เกิดขึ้น จึงจะตีหรือตัด หรือการตัดอดีตอนาคตลงให้หมด จิตดิ่งในปัจจุบัน รู้ในปัจจุบัน ละในปัจจุบัน ทำในปัจจุบัน แจ้งในปัจจุบัน กามนี่แหละเป็นบ่อเกิดแห่งการฆ่า กันให้ตายชิงดีชิงเด่นกันให้ตายไปเลย เพราะตัวกิเลส ทำตัวกิเลสตัวเดียว ทำให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงกัน ความรักความชังก็จะบังเกิดขึ้นในจิตใจ ก็เพราะกามเป็นเหตุ การรู้แจ้งในกาม กามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาก็เปรียบเสมือนแม่น้ำ ธารน้ำใหญ่ไม่มีประมาณ ไหลลงสู่ทะเลไม่มีที่เต็มฉันใด กามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา ก็เป็นแหล่งก่อทุกข์ก่อความเดือดร้อนไม่มีที่สิ้นสุด การต่อสู้กับกามกิเลสเป็นสงครามอันยิ่งใหญ่ กามกิเลสนี่แหละร้ายนัก มันมักจะมีทุกทิศทุกทาง พิจารณาให้รู้แจ้งเห็นจริง แล้วก็ถอนมันออกให้ได้ อย่าลืมนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุด เราพิจารณาความตายตลอดลมหายใจคนเราเกิดมาการนินทาการสรรเสริญก็ดีอย่าไปรับเอามันมาหมกมุ่นในใจปล่อยให้มันผ่านไป ไม่ ปล่อยให้มันผ่านไปเสียเสีย ไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีความเพียรก็ไม่มีความสำเร็จของเก่าที่ยังมี ก็ไม่จีรังยั่งยืนจะต้องผุพังเน่าเปื่อยไปในที่สุดให้มองฟ้ามองท้องฟ้าให้กว้างไกลเห็นดวงดาวเต็มไปหมดการเกิดการตายไม่รู้จะเกิดอีกเท่าไหร่เกิดแล้วตายเกิดแล้วตายให้พิจารณา การพิจารณาแล้วอย่าลืมไปฝากจิตที่พระนิพพานนะคะขอให้ทุกๆท่านมีความสุขในทุกๆวันโดยการฝากจิตในพระนิพพานนะคะระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงเมตตาท่านท่านทรงมีพยานที่ยิ่งใหญ่ สามารถที่จะช่วยเหลือจิตให้เหล่าลูกๆได้พ้นทุกข์เช่นกันโดย องค์พ่อใหญ่ท่านเป็นประธาน ท่านเป็นผู้เสกสร้างดวงจิตของเราขึ้นมาให้เรามาเรียนรู้ในวัฏสงสารการเรียนรู้ในวัฏสงสารการสิ้นทุกข์อย่างถาวรเกิดขึ้นได้เริ่มต้นในการทำจิตให้พ้นทุกข์นะคะนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ระลึกนึกถึงความตายในทุกขณะจิตเพื่อเราจะได้ไม่ประมาท ขอจบธรรมเพียงเท่านี้นะคะขอกราบสวัสดีทุกๆท่านค่ะ ขอบุญกุศลนี้ถวายแด่พ่อองค์ปฐมและพ่อพระรัตนตรัยบารมีผู้คุมกฎทุกกฎในวัฏสงสารพระศาสดาของทุกพระศาสนาพระโพธิสัตว์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมทีมเหล่ามหาเทพผู้สร้างผู้ปกป้องผู้ทำลายกิเลสในจิตและบุญกุศลในครั้งนี้ขออนุโมทนาให้กับบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์เทพเทวาพรหมที่ดูแลกายสังขารดูแลธรรมชาติดั้งเดิมของจิตให้เข้ามาสวมกอดกายสังขารในปัจจุบันให้เป็นหนึ่งเพื่อนำจิต หลุดพ้นทุกอย่างถาวรตั้งแต่ยังมีลมหายใจและขอบุญกุศลในครั้งนี้ให้กับทุกดวงจิตที่เสด็จพ่อทรงเสกสร้างมาในวัฏสงสารให้ได้มีปัญญาสู่การหลุดพ้นในทุกๆท่าน การแสดงธรรมในครั้งนี้ถ้าไม่ถูกจริตกับผู้ใดก็ขอน้อมกราบขอขมาลาโทษในครั้งนี้ด้วยนะคะขอให้ธรรมนี้ ปลุกจิตของทุกๆท่านเข้าสู่จิตพ้นทุกข์อย่างถาวรในขณะนี้ในขณะมีลมหายใจทุกๆท่านทุกคนเถิดนะคะสวัสดีค่ะ